ลงไป
เดี๋ยวได้เด้อขออนุญาตเด้อ บัดนี้คือได้มาบ้านนี่ครับ
ฮะ
คือได้มาย่างมาจั่งซี้
โอ้ มันเงินบ่เหลือ
มันเงินบ่เหลือ
แม่น
ไปไปเฮ็ดงานแนวใดครับ
ตัดไอ้แต่งกิ่งต้นไม้นี่แหละไอ้แบบว่าคล้ายๆจัดสวนน่ะนะ ต้นใดเพิ่นบ่เอามันบ่งาม เพิ่นก็ปั๊มลง
ครับ
ไอ้ต้นใหญ่ๆเพิ่นก็ ตัดแบบว่าเราแบกบ่ได้มันเกินกำลังเราเราแบกขึ้นไปนี่มัน มันแพ้แรงเจ้าของจั่งซี้นะ
บัดนี้เขาเขาให้เงินบ่ครับ
ก็เพิ่นก็จ่ายซุมื้ออยู่แต่ว่ามันก็ได้ซื้อกินแหน่มันมื้อละสามร้อยหนึ่ง มื้อละสามร้อยซื้อกินกับไอ้ เราเองนี่มันสิเหลือบ่ มันบ่เหลือเลย
เพิ่นพาไปเฮ็ดอยู่ไสครับอยู่อุดรบ่
อยู่บ้าน เขาเอิ้นเทศบาลสาม
เทศบาลสาม อยู่ทางอุดรบ่ครับ
แม่น
ย่างมาแต่มื้อวานนี้ ปา
ก็มานอนอยู่อยู่หนองหาน
มันสิเฮ็ดจั่งใดน้อ
ถามผมอยู่ไอ้ ไอ้ที่ว่าเพิ่นเบิ่งอยู่ ที่ว่าการอำเภอเพิ่นขี่มอเตอร์ไซค์มาเพิ่นเลยถามผมว่าเอ้าจั่งใดได้มานอนจั่งซี้ ผมก็เลยบอกว่า ผมหาศาลานอนบ่ได้ผมเลยมานอนอยู่นี่ เพิ่นก็เลยบอกว่าเออ ก็ย่างไปตลาดนี่เด้อไปหาตำรวจ หาตำรวจโอ้เขาบ่ได้สนใจนำ เพราะว่าเขาก็ย้านโควิดคือกัน
ครับ บัดนี้ เรามาจั่งซี้เขาเขาว่าจั่งใดครับ มีการ
เขาก็บ่ได้ว่าหยัง
บ่ได้ตรวจหยังเลยบ่
ฮะ
บ่ได้ตรวจโควิดอิหยังเลยบ่ครับ
บ่ แต่ว่าไอ้มีคนขอเบิ่งบัตรอยู่มีผู้หนึ่งขี่มอไซค์มา
ครับ
เพิ่นว่าเพิ่นเป็นไอ้หยัง เป็นทหารพรานนี่ เพิ่นไปขอนแก่นนั่นน่ะ เพิ่นขี่รถไอ้ยูเทิร์นกลับมาบ้าน
บัดนี้แต่สว่างนี่ไปฮอดมุกดาหารนี่จักกิโลครับ
โอ้หลายร้อยอยู่เดะ
หลายร้อยอยู่
แม่นส่วนสิฮอดสกลนี่มันร้อยกว่ากิโล
ป๊า โอ้ยผมสิว่าจั่งใดแหล้ว
สิหลายมื้ออยู่ดอก ไปฮอด
ผมสิพาไปตำรวจนี่เขาไปส่งไปบ่
คันส่งไปเนี่ย
เดี๋ยวผมสิพาไปสถานีตำรวจสว่างเรานี่ เนาะ
ครับ
เพราะว่าอั่น แต่ไอ้บ้านกุดจิกซั่วสิฮอดสว่างก็ สามสิบสามอยู่เดะผมว่า
ตอนนี้ก็อยู่ประมาณว่าสิบหกสิบเจ็ดกิโล
ครับ ผมก็จักสิว่าจั่งใดแหล้วคันว่าเบอร์ญาติอิหยังก็บ่จื่อบ่ได้เนาะ ผมก็สิ ช่วยได้ เท่าที่ช่วยได้เท่านั้นตั่วผมว่า
อืม
ครับ
เพิ่นเอาเงินให้ผมก็ บ่บ่เอาบอกเพิ่นมีอยู่ผู้หนึ่ง เอาเงินให้ร้อยหนึ่งผมก็เลยว่าโอ๊ยผมบ่เอาดอก เดี๋ยวเขาสิหาว่าผมให้ย่างขอเงินซื้อเหล้านะ
ครับ
ผมก็เลยบ่ให้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมสิพาไป อันนี้ดอกซั้นเพราะว่าซั่วสิย่างฮอดมันก็ค่ำแล้ว
อืม
ย่างเข้าไปทางนี้
นั่นแหละ
ไอ้ย่างเข้าไปเนี่ย เข้าไปว่า ผม ขอนอนจักคืนได้บ่ครับว่างอยู่ ตอนออกมาบ่มีผู้ใดรู้บ่ครับ
รู้ เฒ่าแก่หยังก็รู้
เฒ่าแก่หยังก็รู้
ตอนนั้น ครับรู้เบิด เพราะว่าผมบอกเพิ่นเดะ ตอนออกมา
บอกว่าจั่งบอกว่าจั่งใดครับว่า
เออผมบอกเพิ่นว่าผม อั่น เฮ็ดบ่ได้แล้วงานนั้น เพราะว่ามันมันเกินกำลังเจ้าของนะไม้ มันท่อนใหญ่ใหญ่แบกขึ้นรถ
ครับ
มันหนัก
บัดนี้หมู่ที่ไปนำกันอยู่หั้นอยู่บ่ครับ
ผู้หนึ่งผู้หนึ่งเพิ่นไล่ออก
ผู้หนึ่งเพิ่นไล่ออก
กินเหล้าแล้วเพิ่นไล่ออก แต่ว่าผมบ่เพิ่นเพิ่นบ่ได้ไล่ออก แต่ว่าไปนำกันนั่นแหละ
ครับ
ผมก็เลยออกมา เหลือเงินค่าแรงอยู่สี่ร้อย
เหลือเงินค่าแรงอยู่สี่ร้อย
แม่นผมก็มาซื้อข้าวซื้อหยังกินมา
ครับ บัดนี้เบิดแล้วบ่ครับบัดนี้
เบิดเลยเหลือเงินอยู่สี่สิบบาท
เบิดแล้ว อ๋อ ไปเดี๋ยวผมพาย่างออกไปหาเพิ่นจักบาทก่อนปะ บัดนี้อยู่บ้านอยู่กับผู้ใดครับ
บ้านน่ะอยู่กับแม่
สองคน
บ่มีมีน้องชายผู้หนึ่งกับน้องไผ่ผู้หนึ่ง
น้องชายน้องไผ่ผู้หนึ่ง
น้องชายหล้า แต่เรือนน้องสาวก็อยู่บ่ไกลกันนะ น้องสาวขายของ
ครับ จื่อจื่อเบอร์ผู้ใดบ่ได้จักคนเลยแม่นบ่
บ่ มันอยู่ในมันอยู่ในซิมแต่ว่าซิมมันไอ้เบิดอายุ
ซิมเบิดอายุแล้ว โอ้ยผมก็สิว่าจั่งใดเนาะ คันจื่อเบอร์ได้ผมสิโทรให้อยู่เดี๋ยวนี้
งั้นคันคันผมจื่อได้ผมก็ไอ้โอ้ขอผู้ใดโทรก็ได้ดอก
ครับ
โทรศัพท์ย่างหา
บัดนี้ชื่อชื่อเล่นชื่อว่าจั่งใดครับชื่อนี้
ผมนะ
แม่นครับ
ชื่อคอน
ชื่อคอน
แต่ชื่อจริงชื่อสาคร
สาครติ เดี๋ยวผมพาย่างเข้าไปไปบ่เดี๋ยวนี้
ไปไปขอขอเพิ่นนอน
ครับ เออพี่ครับ ไอ้ ให้เพิ่นนอนอยู่โรงพักจักคืนได้บ่ครับ
ไม่มีอย่างถึงไปแล้วครับ
เพิ่นอั่นย่างมาแต่ไอ้อุดรแหมครับ
นอนกับทางนอนนึกเสลาทั้งพูดแล้ว
ครับเพราะว่าเพิ่นเพิ่นสิเมือบ้านมุกดาหารแหมครับ
เมื่อกับพวกเมื่อถึง
เพิ่นได้จื่อเบอร์ญาติเพิ่นบ่ได้จักคนแหมครับ
โอ้ยตัวนี้
ผมก็จักสิว่าจั่งใด
เอามาขอนอนคืนหนึ่ง
นอนก็นอน พุ่นแล้วทางศาลาทางโรงพักพุ่นแล้วมันนอนโรงพักเรื่องโรงพักบ่ได้ขึ้นเที่ยวเที่ยวขึ้นเที่ยวลงอยู่เนาะ
ครับ
นอนศาลาก็ได้
นั่นแหละไปหานอนน้ำศาลาทางข้างพุ่นล่ะ
ครับ
มันมีศาลาพักอยู่ เขาพักเขามาพักเขาก็ไปนอนนั้นตามศาลาตามอย่างนั้นแหละนั่น ข้างๆโรงพักน่ะ
ครับ
ที่มันนอนได้มันบ่มีหม้องนอนหรอกมันคนเที่ยวขึ้นเที่ยวลงขึ้นมานอนนี่เลย
แม่นครับ นอนศาลา
อืมคุณล่ะไปลองไปหา
ว่าก็
ดี
ทั้งคุณล่ะไปหาเบิ่งทั้งคุณไป
ดีกว่านอนศาลากลางทางอีก
ครับ
นอนศาลากลางทางนี่อันตราย
จะมานอนน้ำนี่มันก็บ่ได้นอนไว้แล้วคนเที่ยวขึ้นเที่ยวลงอยู่เนาะ
ไอ้
มาขอนอน
เพิ่นมาขอนอนอยู่
จัก
นี่ไหมครับ
คืน
เพิ่นย่างมาแต่อุดรไหมครับ
ได้ครับ
ครับ เพราะว่าเพิ่น
ถูกครับมันก็สิอันเงียบเนี่ยมันมันคนไปคนมา
ครับ
ทางใดครับ
ครับครับที่ ที่สะดวกกว่าครับ
อืม
จื่อเบอร์หมู่ได้บ่ครับซั้น
หมู่ผมบ่มีหมู่เลยอยู่บ้าน
อยู่นี่แหม หม้องเฮ็ดงานนำกัน
โอ้บ่มีบ่มีโทรศัพท์จักคน
บ่
ครับ มีแต่ไอ้ของเถ้าแก่โทรศัพท์ แต่ขนาดคนงานเพิ่นยังไปหาเอาแบบไอ้คนขาจรนำไอ้ ไอ้อยู่บ่อบัวแหมไอ้สถานที่แล่นออกกำลังกาย อยู่อุดรน่ะ
ครับ
เขาเอิ้นบ่อบัว เพิ่นไปหาเอาคนแบบว่านอนนำตามศาลาตามหยังน่ะ มาเฮ็ดงานนำ
เอาไปเฮ็ดงานนำติ
แม่นแล้วเอาไปรวมกันนอน
ครับ
ผมก็คิดอีกอย่างหนึ่ง จักไผเป็นโรคแหน่บ่เป็นโรคแหน่ย้านมันติดกันนะ แต่ตัวผมผมยังบ่มั่นใจอยู่ว่าผมติดอยู่บ่
ครับ
อีหลีนะ ผมก็ยังอยากตรวจเบิ่งคือกัน
ก็ชื่ออิหยังก่อน ชื่อคอน
อ่าคือ
ชื่อคอน ไอ้ อยู่บ้าน
บ้านโพนสว่างตำบลดงเย็น
บ้านโพนสว่าง
โพนสว่าง
โพนสว่าง
อืม
ตำบลดงเย็น
แม่น
จังหวัดมุกดาหาร
อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร
เอ้ย จังหวัดมุกดาหาร แต่ว่าอำเภอเมือง
อืมอำเภอเมือง อำเภอเมืองมุก
ครับ
ย่างมานำทางมีผู้เอาไอ้ ข้าวต้มเอาหยังให้กินนะ ก็พอมีแรงย่าง
เขาเจ้าเห็นหลายคนบ่ครับ
เห็นหลายอยู่
เห็นหลายคนอยู่
แม่นเพิ่นก็เอาน้ำ เอาน้ำให้ แต่ว่ามาเมื่อวานนี้มีผู้หนึ่งก่อนออกมาจากไอ้ เฮ็ดหม้องเฮ็ดงานมาน่ะ เพิ่นก็ ขี่ซาเล้งมาล่ะเพิ่นก็ถามผมนะ บัดนี้เพิ่นก็พาขึ้นซาเล้งมา เพิ่นก็ไปสั่งข้าวให้กิน
ครับ
คะน้าหมูกรอบ ผัดคะน้าหมูกรอบจานหนึ่ง แล้วก็ซื้อน้ำให้สามขวด
ก็ย่างออกมาเลยบ่ครับ
อืมขวดหนึ่งกินแล้วผมก็ย่างมา แต่ครูเอาข้าวต้มให้นั่นผู้หญิงน่ะเพิ่นสิเอาเงินให้ร้อยหนึ่งผมบ่เอา ผมย้านเขาว่าผมย่างไอ้ไปขอเงินซื้อเหล้านะ
ครับ
มันมีหลายคนเดะ แบบว่าย่างไอ้ เขาสิย่างเข้าไปขอโดยตรงเลยเดะ
ครับ
บ่คือแบบผมย่าง ผมย่างผมย่างผ่านมาเลย แล้วแต่เขาสิให้บ่ให้กินนะ
ครับ
มีผมมีผมก็กินบ่มีผมก็ โอ้ย เคยอดมา หลายมื้อ เคยอดข้าวมาแต่ว่าน้ำบ่อด พ้ออยู่ข้างทางก็ เก็บเก็บกินเลย เก็บเอามากินเลย
ครับ
มีครึ่งขวดมีหยังก็บางเทื่อเทท้อนใส่กันก็เอามากิน คืนแรกนอนอยู่ ที่ว่าการอำเภอหนองหาน
ครับ
ก็นอนตากยุงยุงกัด อยู่นี่ก็ ก็บ่หวิดยุงกัดคือเก่านั่น
พ้ออยู่
ผมบ่พ้อ เพราะว่าจากนี้ไปสกลมันก็สิร้อยกว่าโลอยู่
ครับ เข้าสกลแล้วก็มุกดาหารเลยบ่ครับ
แม่นครับ สกลก็ต้องดิ่งเข้ามุก เพื่อจะฮอดมุกก็ไกลเติบ
ครับ
แต่ว่าเส้นทางนั้น มันเปลี่ยว
จำทางได้บ่ครับ
จำได้
จำได้อยู่
นอน นอนแคมป์ บัดนี้เพิ่นว่าคันไปทางเดียวกันเพิ่นสิเอาไปนำ
ครับ
ผมผมก็เลยโอ้ผมบ่ได้ย่างไปทางขอนแก่นเนาะ ผมก็เลยบอกว่าผมย่างมาทางสกล เพิ่นก็เลยไป เพิ่นก็นั่งคุยกับผมตั้งโดน
เป็น บ่
เพิ่นมีเป้มีหยัง ในรถมอไซค์นะเพิ่นก็
ครับ
มีเป้มีเต็นท์ เพิ่นว่าเห็นย่าง ตั้งไกลเพิ่นว่า เพิ่นเลยขี่รถยูเทิร์นมาถามเบิ่ง ตอนแรกเพิ่นก็ เพิ่นก็สอบถามกันน่ะเพิ่นว่าไอ้เล่นยาอิหยังบ่ เพิ่นขอเบิ่งฮอดกระเป๋า
บ่
ผมก็เปิดให้เบิ่ง กระเป๋าก็มีแต่เสื้อผ้าสนใจ
ครับ
เพราะว่าไอ้ ผมเคยย่างผ่านด่านไอ้นั่นอยู่ที่เพิ่นตรวจโควิด
บ่
แต่หน้ากากผมซื้อเอาอันละห้าบาท ผมก็ใส่มาเบิดมื้อมื้อนี้
ครับ
แล้วมื้ออื่นก็สิหาซื้ออันใหม่
ผมว่าเอาแบบนั้นล่ะ คือผมว่าล่ะ มื้ออื่นก็ลองถามเพิ่นเบิ่ง
ครับ
ครับ ว่าช่วยผมจักหน่อยจักอันนั้นได้บ่ คันบ่นี่ก็ทางหน้าก็อาจสิมีก็ได้ อาจอาจสิมีคนช่วยก็ได้
อืม
ครับ
แต่ผู้นั้นเพิ่นโบก โบกรถขอ ตชด. ขอให้ขึ้นรถนะ เขาบ่ให้ขึ้น
เขาบ่ให้ขึ้นบ่ครับ
ครับ
เขาว่าจั่งใดครับ
เขาว่าไอ้รถก็เติมน้ำมันเด้อ ตอนแรกเพิ่นถามว่าค่ารถนั่นเท่าใดนะ สองร้อยกว่าบาท บัดนี้สงสัยเพิ่นก็สิบ่มีเงินรึใดนี่ล่ะ เพิ่นก็เลยว่าให้ขอติดรถไปได้บ่เพิ่นว่า จะเอาบัตร ตชด. ให้เบิ่ง บ่ได้ดอก รถก็ต้องเติมน้ำมันเด้อเพิ่นว่า ไอ้ผู้เก็บตั๋วนั่นผู้หญิงน่ะ รถสหมิตร
ครับ
เพิ่นบอก
ครับ
ตามสภาพอืม
เอาซั้นล่ะอ้ายผมสิกลับเดะ
อืม
ครับครับ
ครับ ขอบคุณหลายๆ
ครับผม
ที่มา
พู้นล่ะมีหยังจั่งอันนั้นพู้นล่ะ
ครับ
เอาเบอร์ผมไว้อยู่บ่
เอาไว้ก็ได้
ครับ เผื่อฮอดบ้านจั่งโทรมาก็ได้
มีอยู่ ครับ
มีปากกาเขียนบ่
อยู่นี่คือสิบ่มีวัยรุ่นมีหยังมากวนหรอกมั้ง
ครับ ยังไคอยู่อย่างน้อยก็ได้นี่จักมื้อแหน่ดอก
อืม
ครับ
แต่คันยามกลางวันย่างมันก็ไคแหน่กว่ากลางคืนอยู่
ครับ
กลางคืนมันอันตราย
ผมไปเด้อบัดนี้
ครับครับ ขอบคุณหลายหลาย
ครับครับ มีหยังฮอดบ้านจั่งโทรมาก็ได้ครับ ครับ โอ้ย ก็อย่างที่เห็นนี่แหละครับ ก็ผมบ่รู้คือกันว่าเพิ่นย่างมาได้จั่งใดนะครับ เถ้าแก่ก็มาส่งแค่อุดรเท่านั้น ที่เหลือก็ให้เขาย่างมาเองนะครับ ก็บ่คิดฮอดตอนที่ไปรับเขาฮอดบ้านนะครับ คิดหน้าเห็นหน้าพ่อหน้าแม่เขา เอาเขาไปใช้แรงงานคักคักแล้วก็มาถิ้มเขาไว้ โอ้ย ผมก็ช่วยได้ส่ำนี้ล่ะ ก็จักสิว่าจั่งใดคือกันล่ะครับ ก็เพื่อนมนุษย์คือกัน คันถิ้มกันก็คือสิถิ้มบ่ได้ดอก ความทุกข์ความยากนะครับ กว่าสิเฮ็ดให้เขาเป็นแบบนี้ ผมก็ได้ให้เงินเพิ่นไปเป็นจำนวนหนึ่งนะครับ ก็อาจสิบ่หลายคือไอ้ของคนอื่นแต่ว่าก็เฮ็ดให้มีข้าวกิน แล้วก็มีแรงย่างมีแรงสู้ต่อไปนะครับ ก็ผมก็ช่วยเพิ่นได้ส่ำนี้ล่ะครับ ช่วยได้เท่าที่เห็นนี่ล่ะ ถ้าสร้างประโยชน์บ่ได้ก็อย่าสร้างปัญหานะครับ คืออ้ายจอห์นนี่เพิ่นว่าหั้นล่ะ